มันกลับมาอีกแล้วคุณผู้ชมกับเกม The Stalk ที่เราเล่นไปแล้วสองภาค เป็นเรื่องราวของผู้หญิงแหละที่จะต้องโดนอะไรบางอย่างไล่ตาม อย่างภาคแรกก็โดนแฟนเก่าที่บอกเลิกไปเนี่ย ตามมารังควาน นอกจากแฟนเก่ายังมีคนซ่อนอยู่ในบ้านของคุณปู่อีก นั่นก็คือแบบน่ากลัวไปเลย ภาค สอง ก็คือไปพักที่ Airbnb ในป่า แล้วก็เห็นแบบเหมือนมีคนตามมาฆ่าอะไรแต่จริงๆคือตัวเองเป็นคนฆ่าพ่อแม่ตัวเองก็คือหลอน ภาค สาม ครับ เรื่องราวเขาบอกว่าโอลิเวียกับแฟนได้วางแผนกันจะเข้าไปในสวนสนุกตอนกลางคืน เพื่อจะไปโรแมนติกกันสองต่อสองแบบให้เป็นค่ำคืนที่แสนตื่นเต้น แต่มันมีบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้น เธอได้ยินเสียงฝีเท้าเดินอยู่ห่างๆ เธอรู้สึกถึงการจับตามองแปลกๆ มีคนอื่นอยู่ที่นี่ด้วย โดน stalk อีกรอบหนึ่งเออ ซึ่ง setup เนี่ยอยู่ในสวนสนุกที่ชื่อว่า Creepwood Wonderland เดี๋ยวมาดูว่าเรื่องราวเป็นยังไงใน demo ตัวนี้นะครับ ก่อนจะเล่นตัวจริงก็เล่น demo ก่อนมาโดน stalk กันอีกสักรอบหนึ่งไม่คิดว่าจะมีภาคสามด้วยซ้ำฉันไม่อยากเลยอ่ะแต่ว่าฉันต้องรีบทำ essay เรียนจบให้ได้แล้วอ่ะมาเขียน essay กลางดึกแบบนี้ไม่อยากทำเลย นี่ห้องเราเป็นสาวที่ชอบเล่นไฟ ชอบเล่นกับไฟ เธอติดไฟปิงปอง ไฟซ่อง ไฟแจ่ไว้ในห้อง ติดดาวไว้บนเพดานนี่เปิดประตูออกไปจากห้องนอนแล้วไปดูหน่อยซิว่าเราจะเขียน essay ที่ไหน ที่ไหนวะเนี่ย โหแต่งบ้านสวยนะ เอาจริงเหมือนอยู่อพาร์ตเมนต์แล้วก็เธอชอบดูดาว เธอก็แบบว่ามีติดดาวในห้องด้วย สำรวจทุกห้องให้เรียบร้อยก่อน ห้องนอน ห้องน้ำ อันนี้น่าจะทางออก อยู่อพาร์ตเมนต์ครับ เล็กๆ เปิดไฟทุกดวง อันนี้ห้องครัว เออ cozy จังเลยอ่ะ ดูน่าอยู่มากเลย อ่ะ แล้วโต๊ะทำงานก็เล็กๆ น่ารัก ชอบอ่ะ เอ้ย บ้านสวยว่ะ จริงนี่ครับ แล้วก็มีจุดดูดาวด้วยตั้งกล้องไว้ส่องตอนคืน น่าอยู่ ใช้คำว่าน่าอยู่ แต่งฉากได้น่าอยู่มาก โอเค เรามาทำ essay กัน เขียนไป วันนี้ฉันเองรู้สึกว่าฉันกำลังถูกจับตาดูโดยใครบางคน และแน่นอนว่าฉันเสียวหลังมาก เวลาที่มีคนแอบตามฉัน ฉันรู้สึกได้ว่า ฉันต้องพิมพ์ต่อไปเรื่อยๆจนกว่า essay นี้จะเสร็จ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่การถูกจับตามอง แต่คือการที่เราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่างหาก หรือใครอยู่เบื้องหลังมัน นี่ฉันกำลังถูกจับตามองอยู่หรือเปล่า เราเคยถามว่าใครเป็นคนจับตามองเรา หรือพวกเขาทำแบบนั้นมานานแค่ไหนแล้ว โอเค เรียบร้อยละ essay ครับ เกี่ยวกับเรื่องของกล้องวงจรปิดนี่มีการแบบเชื่อมโยงธีมนิดหน่อยธีมแบบ stalk ก็จะพูดอะไรประมาณนี้ให้ข้อคิด
Finally, time for some stargazing.
โอเคได้เวลาดูดาวแล้วปึ๊บเนี่ยมีมี feature กล้องดูโอ้โหระยิบระยับสุดๆว้าวดวงดาวดูดูสวยงามมากในคืนนี้
The stars look amazing tonight. That can't be Jack. He's got a key.
ใครมาเคาะประตูอ่ะไม่น่าใช่แจ็คนะเพราะว่าแจ็คมีกุญแจอยู่แล้วนี่นะคือถ้าเป็นแฟนเราเนี่ยแฟนเราจะมีกุญแจอยู่แล้วก็เลยคิดว่าไม่น่าใช่แฟนเพราะว่าเพื่อนกับแฟนทำแทนไม่ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าใครมาเคาะบ้านตอนดึก
Hello? Who's there?
ฮัลโหลนั่นใครอะคะเป็นเสียงหายใจโคตรเหี้ยเลยเสียงหายใจหื่นๆนะทุกคนอ่ะผมเปิด
Um, can I help you?
เออให้ช่วยอะไรไหมคะ เสียงหายใจเหี้ยมากแบบ
This is creeping me out. I should grab my phone, just in case I need.
น่ากลัวจังไปหยิบโทรศัพท์ดีกว่าเผื่อต้องโทรหาตำรวจ เฮ้ยเหี้ยพ่อมึง เออฉันหลอกเธอได้สำเร็จสินะ แจ็ค
I was about to call the cops.
นายนี่บ้าจริงๆฉันเกือบโทรหาตำรวจแล้วนะก็มันอดไม่ได้อะ <laughs> ตลกมากเลยนะแต่ว่าถ้างั้นใคร
Real. But breathing outside the door.
หายใจอยู่ข้างนอกประตูอะโอ้โทรศัพท์ฉัน เองอะฉันเปิด
Sounds like you spent quite some time.
เพลงไว้เปิด เสียงไว้ดูเหมือนนายจะตั้งใจวางแผนนานเลยสินะใช่โคตรคุ้มอะนี่ ยังไงก็ตามนะฉันมีคำแนะนำนะคืนนี้ฉันว่าเราไปหาอะไรทำกันดีกว่าอยากฟังไหมล่ะได้สิขอให้มันชดเชยเรื่องนี้ได้นะพอดีฉันคิดว่าถ้าหากว่าเราแอบเข้าไปในสวนสนุกครีปวูดวันเดอร์แลนด์คืนนี้กันล่ะเราจะมีทั้งสวนสาธารณะไว้เป็นของตัวเองเลยนะทั้งสวนสนุกจะมีแค่เราฟังดูน่าสนุกไหมก็ฟังดูน่าสนุกนะแต่มัน
Sure. Make up for all of. But also risky.
ก็เสี่ยงนะไม่ต้องห่วงนะฉันจะปกป้องเธอเองถ้าหากว่ามีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยฉันเชื่อใจเธอนะแล้วจะไปตอนไหนดีอะพอดีฉันมีเรื่องต้องทำนิดหน่อยเดี๋ยวอีกสักสามสิบ
I trust. I
นาทีเจอที่เดิมได้ไหมล่ะโอเคได้เลยงั้นเดี๋ยวเจอกัน
see you then.
เล่นแรงนะไอเสียงหายใจก็คือเขาอัดเสียงใส่มือถือไว้แล้วก็เปิดไว้นอกประตูนะครับก็ตามนั้นอ่ะอีกสามสิบนาทีเจอกันงั้นสามสิบนาทีนี้กูทำอะไรเดียคงไม่ดูดาวแล้วมั้ง โทรศัพท์ดังครับ ไหนดู แม่
Hey, Mom.
สวัสดีค่ะแม่
Hi, sweetie. How's everything going?
ว่าไงจ๊ะ ลูกเป็นไงบ้างฮะ ดีเลยค่ะเพิ่ง
Just finished my school. Now I'm heading out to Jack.
ทำการบ้านเสร็จแล้วก็จะไปเจอแจ็คค่ะนี่ยังลูกยังอยู่กับผู้ชายคนนั้นอีก
Oh.
เหรอคืนนี้ตั้งใจจะทำอะไรอีกเหรอฮะเขาไม่ได้เลวร้ายนะ
You two got some. Uh,
คะคืออย่าง
anyway, we're going carnival tonight.
นี้ค่ะเราจะแอบเข้าสวนสนุก กันคืนนี้หวังว่าแม่คงไม่ผิดหวังนะก็ฟังดูน่าตื่นเต้นดีนะลูกและไม่เลยแม่ไม่ได้ผิดหวังอะไร
I hope you're not. No.
แม่ก็เคยอายุเท่าลูกนั่น
I would too, you know.
แหละยังไงก็
Just be careful, okay?
ระวังตัวด้วยนะลูกขอบคุณนะคะ แม่ที่ทำตัวเท่ขนาดนี้ถ้า
I'll let you know if anything happens.
มีอะไรเกิดขึ้นหนูจะโทรบอกแม่นะแม่ใจดีด้วยนะแม่บอกแม่เข้าใจแม่เคยอายุเท่าลูกมาก่อนโอเคหยิบมือถือขึ้นมาดูครับก็มีแม่มีเบอร์แจ็คมีเบอร์เบดิสันและมีเบอร์เฟลิกซ์เฟลิกซ์คือใครเฟลิกซ์ทักมาบอกว่าจำได้ไหมเราเคย
Have fun.
hang out กันหลังเลิกเรียนตลอดเวลาเลยใช่นั่นมันก็นานมากแล้วนะเออฉันแค่คิดถึงตอนนั้นเนี่ย เฟลิกซ์คือใครเพื่อนสมัยก่อนเหรอเมดิสันนะตกลงเธอเลือกจะเขียน essay เกี่ยวกับเรื่องอะไรเหรอฉันว่าฉันจะเขียนเกี่ยวกับผลกระทบของโซเชียลมีเดียกับสุขภาพจิตน่ะอ๋อโอเคฉันว่าฉันจะเขียนเรื่องการเออสอดส่องในยุคสมัยใหม่เกี่ยวกับความการละเมิดความเป็นส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยอย่าลืมนะ deadline มันคืนนี้เขียนให้เสร็จล่ะ ส่วนแจ็คโอเคไม่มีอะไรแจ็คก็บอกว่าเดี๋ยวกำลังจะกลับบ้านแม่ก็ประมาณนั้นโอ เคครับไปเลย
I should get going so I have time to.
ดีกว่าจะได้มีเวลาและแวะร้านค้าซะหน่อยออกจากอพาร์ตเมนต์ครับไปหาแจ็ค กันดีกว่า ไปเล่นสนุกกันแอบเข้าไปในสวนซะไม่ใช่สวนสาธารณะสวนสนุก รอบดึก แล้วเราก็มาแวะที่ ร้าน
What should I grab?
ซื้ออะไรดีนะ
Maybe some candy?
ลูกอมดีไหมนะเป็นระบบ self payment ด้วยนะครับ
Ugh, what do you want?
นี่ ต้องการอะไรอ่ะ
Can't even use self-checkout in peace anymore.
ฮะ ขนาดจะมา
Oh, um,
check out นี่ยัง ตามมากวนอีกเหรอเออโทษทีค่ะหนูไม่ได้ตั้งใจมากวนคุณกูจะเดินมาดูเครื่องเฉยๆป่ะกูไม่ได้จะเดินมายุ่งกับมึงเลยลูกอมอยู่ไหนก่อน
I didn't mean to.
อันนี้
Hi there.
จุดขาย น้ำส้ม
You interested in some juice? We've got orange, apple, and lemon.
สวัสดีครับ อยากกินน้ำผลไม้ไหม เรามีทั้ง ส้มแอปเปิลเลมอนเลยนะ
Fresh batch came in this morning.
เพิ่ง มาใหม่เลยไว้คราวหน้าแล้วกันนะคะ
Not right now. Maybe.
Sure, almost out for the.
แน่ใจ นะเกือบหมดแล้วนะ
I'm good, thanks. Have a nice day.
โอเคค่ะ หนู หนูโอเคไม่เป็นไร ขอมีความสุขนะคะ ขอมีวันที่ดีนะคะ เหมือนเพลงของพี่นัทปิ่นโต นี่ เออ โทษนะครับน้อง ช่วยพี่หน่อยได้ไหมพี่ไม่แน่ใจว่าจะเลือกถุงไหนดี
Sure. I personally this.
ถ้าเป็นหนูหนูจะเลือกถุงเขียวค่ะพี่ โอเค เดี๋ยวฉันจะลองดูแล้วกันนะ ขอบคุณนะ ทุกคนก็ดูเป็นมิตรดีนะ ยกเว้นอีป้าคนนั้น พนักงานเนี่ย
Hey, do you work here?
คุณทำงานที่นี่ปะคะ
Oh,
เปล่าค่ะ ฉันแค่ยืนตรงนี้ค่ะ
stand here.
ขอโทษ ด้วยค่ะนึกว่าเป็นพนักงานน่ะ
I thought you were standing Jack's.
โทษทีที่ทำให้ผิดหวังนะ <laughs> ก็ทรงมึงได้อยู่นะ มึงยืนตรงรถเข็นน่ะ ลูกอมอยู่ไหนวะเฮีย นี่ลูกอมมึงเหรอ jelly candy
Something to
เอาน้ำด้วยดี กว่าโซดาดีไหมนะ
soda, maybe?
ตู้น้ำ อึ๊บ
What would Jack want?
แล้วแจ็คจะอยากกินอะไรเขาน่าจะอยากกินขนมกรุบกรอบนะ
Probably some chips.
เมื่อกี้กูเห็นแวบๆ โซนพี่คนนั้นไง ที่เราไปแนะนำเขาอะ มึงบอก เขามึงจะซื้อถุงเขียวแล้วมึงหยิบถุงฟ้า
He's not into soda.
เขาไม่ชอบโซดา เขาน่าจะกินน้ำเปล่านะ มึงไม่หยิบทีเดียวล่ะ เดินย้อนไปย้อนมาอยู่นั่นแหละ โอเค
Let's go pay.
จ่ายตังค์ดีกว่า แต่ไอคนที่จ่ายตังค์นี่น่าคุ้นๆนะ ใช่ฟิลิกปะเนี่ย เพราะว่ามันใส่แว่นไงเนี่ย เห็นป่ะ ฟิลิกอะใส่แว่นหัวหยิกอะนี่ก็หัวหยิก
Hi, Olivia.
นี่ไงฟิลิกจริงด้วยสวัสดีโอลิเวีย
That was ninety. How's
ทั้งหมด เก้าจุด แปด ศูนย์ ดอลนะ
It's been a while.
ทุกอย่างโอเคไหม ไม่เจอกันสักพักแล้วสวัสดีฟิลิก
Hey, everything's fine.
ทุกอย่างโอเคเหมือนเดิมแหละดีแล้วที่
Well, that's good to hear.
ไดยินแบบ นั้นนะ จริงๆแล้วฉันคิดถึงวัน
Back when we used to hang out all the time.
เก่าๆมาก เลย ตอนที่เราเคยเที่ยวสนุกด้วยกันเสมอ
Yeah,
ใช่ก่อนหน้านั้นทุกอย่างมันไม่เป็น
back then.
แบบนี้ไงก็ไม่เห็นต้องเป็น
They don't have to. You still live in the same.
เลยเราก็ยังอยู่ในเมืองเดียวกันใช่
Spare a little time for your child.
ไหมแบ่งเวลามาให้เพื่อนวัยเด็กบ้างไม่ได้เหรอ
Maybe. It's time lately.
โทษทีนะ ฉัน หาเวลาไม่ค่อยได้หรอกเพราะว่าฉันกับแจ็
Jack and I have had a lot going on.
คน่ะมีหลายอย่างต้องทำเนี่ยอ๋อแจ็คเขาโชคดีจังเลยเนอะแต่ก็ไม่แน่ใจว่าเขารู้ตัวหรือเปล่าว่าเขาโชคดีแล้วคืนนี้ทำ
Jack, he's though I'm not. For the night.
Yeah, I'm going.
อะไรกันล่ะใช่คืนนี้ฉัน จะไปผจญภัยกับแจ็คเนี่ยไว้วันหลังฉันมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะฉันควรจะ
I'll tell you all about it another. I should hurry.
รีบไปก่อนเดี๋ยวจะสายเนี่ย
Be late.
เออเออโอเค ยังไงก็ขอให้ปลอดภัยนะโอลิเวียอาหวังนี่ว่าอาหวังเวอร์ชั่นเพื่อนสมัยเด็ก
Be safe.
แล้วคราวนี้ล่ะครับ โอ้โหไอ้เหี้ย แล้วก็ไปหาโคตรเหี้ยเลย แล้วทำไมแฟนไม่มารับ มีเสียงคนเดินก๊อกแก๊กในป่าด้วยครับ
I hope Jack arrives soon. It's kinda creepy being out here all alone.
หวังว่าแจ็คจะมาถึงเร็วๆนี้นะ ข้างนอกนี่มันน่ากลัวมากอะมึงนัดเจอแฟน มึงไม่ไปรับเขาวะ หาทำไม่ใช่อยู่บ้านดูดาวเหอะจริง ไม่มีรถผ่านสักคันน่ะเอาดิ พูดปุ๊บมาปั๊บเลย แล้วแม่งขับชะลอชะลอแปลกๆ เป็นรถตู้ด้วย ผู้หญิงตัวคนเดียวอย่างฉันเนี่ย ให้ฉันมานั่งรอแบบนี้ได้ยังไง เฮ้ยเฮีย
There's no more buses coming tonight.
เฮียเนี่ย
You know that, right?
น้องรู้ใช่ไหมครับ
I'm just waiting for my boyfriend.
คืนนี้ไม่มีรถเมล์มาแล้วนะ พอดีฉันรอแฟนอยู่ค่ะ
Oh, really?
อ๋อจริงเหรอ
How far away is he?
แล้วแฟนเธออยู่อีกไกลไหมล่ะไอ้เฮียแม่งขยับเข้ามานะ
He's... He's gonna be here any second.
เขากำลังจะมาแล้วค่ะ
Really? You don't sound too sure about that.
จริงเห รอ เพราะฟังดูเธอไม่ค่อยแน่ใจนะ
What do you want?
คุณต้องการอะไรอะ
Can you please stop getting closer?
เลิกเข้ามาใกล้ได้ไหมอะ
Closer.
เข้ามาใกล้ล่ะ
That's exactly where I want to be.
นั่นแหละคือที่ที่ฉันอยากจะทำเลยล่ะ
Why are you shaking, little girl?
ทำไมตัวสั่นล่ะสาว น้อย
I haven't even touched
ฉันยังไม่ได้แตะตัวเธอเลยด้วยซ้ำนะ ตอนนี้เฮียเนี่ย ไอ้เฮียแฟนกูอยู่ไหนเนี่ย
Hey! What's going on here?
วิ่งมาแล้วครับ เฮ้ย เกิดอะไร ขึ้นอ่ะ
Thank God. You got here just in time.
เจ้า ช่วย คุณมาได้ทันเวลาพอดีเลยขึ้นรถเลยครับ ไอ้เฮียเจอคนโรคจิตมาจะมาเคลมน่ากลัวสัตว์อ่ะ
What happened?
เกิดอะไรขึ้น อ่ะ
You okay?
โอเคปะเนี่ย
You came just in time.
เธอมาทันเวลาพอดี
I
อ่ะ
I don't know who that was.
ฉันไม่รู้ว่านั่นเป็นใคร
He really freaked me out.
โคตรน่ากลัวแจ็ค คนแปลกๆ
That's creepy.
น่ากลัวดีนะ เขาตามเธอมาเหรอ
No, he just ran up out of nowhere.
ไม่เขาวิ่งมาจากไหนก็ไม่รู้ ตอนแรกฉันอยู่คนเดียวอะบ้าเอ้
Own appointment.
ย
Not something you, you're safe now.
มันไม่ควรจะเกิดเรื่องแบบนี้นะ แต่ตอนนี้เธอปลอดภัยแล้ว โอเค ไหมถ้าเขาโผล่มา
If he shows up,
อีกแล้วก็เดี๋ยวฉันจัดการเอง
I'll handle him.
เธอไม่รู้หรอกว่าฉันดีใจแค่ไหนตอนที่ เห็นรถเธอก็แปลว่าผมมาตรงเวลาสินะ
Guess I should have planned. But
ยังอยากไปเล่นกันอยู่ไหม
Yes, let's do it.
ไปสิไป ไปด้วย กัน
all right.
โอเค
And here we are.
ถ้างั้น
Creepwood
เรามาถึงแล้ว
Wonderland.
Creepwood Wonderland Carnival แล้วแปลมันไม่ไกลนะเนี่ย แปลว่าไอ้เฮียนั่นก็อยู่แถวนี้ป่ะ
Wanna check out the haunted house first?
ไปดูบ้านผีสิงกันก่อนเลยแม่
It's near the entrance.
ได้ข่าวว่าอยู่ใกล้ทางเข้า
Sure.
ได้สิ แต่แต่เธอเข้าไปก่อนนะ ไม่มีปัญหาตามฉันมา
Follow me.
อืม แล้วทาง คือ เฮ้ย รอด้วยดิ Creepwood Wonderland ชื่อแม่งก็ไม่น่าเข้าแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ
Yeah,
เธอเห็นไฟกระพริบ ตรงรถ food truck นั่นไหมพวก
maybe the staff forgot to turn.
staff เขาลืมปิดหรือเปล่า นี่อารมณ์เหมือนเราเดินบ้านผีสิงเลยนะ กับแฟน แต่ว่ามีคน stalk เราทีนึง น่ากลัวอยู่นะ ถ้าแฟนเราเป็นอะไรไปนี่คือเกมเลยนะ เชี่ย
What the hell was that?
ทำอะไรอ่ะ
<laughs> It was just a crow.
<laughs> แค่อีกาเนี่ย
Let's get moving.
ไปต่อเถอะ เดินเก้กังสุดๆ แฟนกู เดินเหมือนหุ่นยนต์กระป๋อง หุ่นกระป๋อง มองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยอ่ะ เอาจริง โคตรมืด อืม ได้ยินเสียงเดินอีกแล้ว แจ็คมึงรอกูก่อนดิ นี่ครับบ้านผีสิง แล้วเข้าไปได้เลยเหรอ
Wait for me!
รอฉันก่อนสิ แจ็คนะมึง แม่งแม่งติดเล่นอะไอ้เหี้ยเนี่ยติดเล่นติดแกล้งแต่คือมันมีเรื่องไงบ้านนี้ถูกสร้างจากเรื่องราวของตระกูลไรท์นะครับตระกูลไรท์เป็นครอบครัวที่อยู่กันห้าคนเอ่ออยู่อย่างสงบในฟาร์มแต่ทุกอย่างเปลี่ยนไปเมื่อลูกคนเล็กเริ่มพูดขึ้นว่ามีผู้ชายแอบมองเขาจากประตูทางเดินตอนแรกไม่มีใครเชื่อคิดว่าเป็นแค่ฝันร้ายแต่พวกเขาก็คิดแบบนั้นนะแต่หลังๆมาเนี่ยเด็กคนอื่นลูกคนอื่นก็เริ่มพูดถึงผู้ชายคนนั้นจากนั้นพ่อแม่ก็เริ่มเห็นด้วยเหมือนกันเป็นรูปร่างสูงๆยืนใส่หน้ากากอมยิ้มกว้างๆยืนเงียบๆอยู่ตรงโถงทางเดินพอคนที่เป็นพ่อรีบพุ่งเข้าไปใส่เขาเขาก็หายไปแล้วความหวาดกลัวและความวิตกก็กลืนกินครอบครัวนี้จนกระทั่งวันหนึ่งพวกเขาหายไปอย่างไร้ร่องรอยทางการก็เข้ามาค้นบ้านพบว่าหน้าต่างถูกปิดประตูด้วยเมทัลชีทจนหมดแล้วก็ผ่านมายี่สิบสองปีแล้วที่ตระกูลไลท์หายตัวไปยังไม่มีใครเคยเจอพวกเขาเลยบ้านหลังนี้สร้างขึ้นโดยใช้ภาพถ่ายจากของจริงที่เกิดขึ้นของบ้านตระกูลไลท์มีของบางอย่างที่เก็บกู้มาจากสถานที่จริงด้วย
That's
เชี่ย
disturbing.
story อย่างน่ากลัวสำหรับบ้านหลังนี้ อย่างบิ้วเลยว่ะ โอ้โห แล้วแบบ แล้วแจ็คมึง เฮียวะนั่นอะ
Jack,
เฮียแจ็คเธออยู่ไหนอะแจ็ค
where are you?
โปรดติดตามตอนต่อไปผมว่าภาคนี้ทำน่ากลัวกว่าภาคสองมากแล้วก็เหมือนเขาพัฒนาจากทั้งสองภาคมาเป็นภาคนี้รู้จักใส่ story เนื้อเรื่องปูบรรยากาศไอตัวโรคจิตก็น่ากลัวขึ้นด้วยนะประเด็นคือมันแบบโรคจิตจริงๆอ่ะเพราะฉะนั้นรอติดตามกันได้นะนี่แค่ก้าวเท้าเข้ามาในสวนสนุกเนี่ยเริ่มเห็นแล้วว่าน่ากลัวแล้วไอ้หน้ากากเมื่อกี้คือไอ้หน้ากากหน้ากากขาวอ่ะเนี่ยไอ้ตัวที่อยู่ตรงเนี้ยซึ่งเผลอๆคือไอ้โรคจิตคนนั้นนะครับอันนี้แค่ demo นะย้ำก่อนนะนี่แค่ demo นะเพราะว่าตัวเต็มจะมาช่วงต้นปีนะครับยังไงรอชมให้ดีแล้วกันว่า The Stalked สาม มันจะแรงแค่ไหนแต่ผมมองแล้วดีกว่าสองและดีกว่าหนึ่งด้วยรอชมให้ดีแล้วกันวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ